ไปดูกระแสมวยไทยที่ต่างประเทศค่ะ ต้องบอกว่าที่อังกฤษกระแสตอบรับดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เร่งต่อยอดช่วยประสานเรื่องของวีซ่ามวยไทย สานฝันสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเรียนแม่ไม้มวยไทยที่ชาติต้นกำเนิดก็คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ พาไปดูความเคลื่อนไหวโครงการรถโชว์มวยไทยมาสเตอร์คลาส สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดโดยคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬา รวมกับสำนักงานคณะกรรมการการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะจัดกันที่ประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามของปีนี้แล้ว ต่อจากที่แรกคือฮ่องกง แล้วก็ ที่สองคือบราซิลนั่นเองค่ะ ล่าสุดนางโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยพร้อมด้วยคณะทำงาน ได้เดินทางไปเยี่ยมชมค่ายมวยในกรุงลอนดอนนะคะ ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานจำนวน สี่ ค่ายด้วยกัน คือศักดิ์ชัยแคมป์ เจ ที ที มวยไทย ยิมบริกตันเคเดนยิม แล้วก็ลุมพินี คราเล่ พร้อมทั้งได้มอบป้าย standard มวยไทยยิม หรือว่า เอส เอ็ม จี เพื่อการันตีรับรองว่าผ่านมาตรฐานยิมมวยไทยจากการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็คณะกรรมการของไทยเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับปีนี้การกีฬาแห่งประเทศไทย มีเป้าหมายสานต่อมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์เพื่อจะดูการเติบโตทั่วโลกนะคะ ว่ามีค่ายมวยที่ได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหน จะต้องให้ความช่วยเหลือด้านไหนบ้าง แล้วก็ผู้ที่สนใจใช้คำว่าคนที่สนใจมาเรียนมวยส่วนใหญ่มีเป้าหมายคืออยากจะมาที่เมืองไทยชาติต้นตำรับ ถือว่าเป็นการต่อยอดทางเศรษฐกิจให้กับไทย แล้วก็สิ่งที่ค่ายมวยไทยในต่างประเทศต้องการคือเรื่องของวีซ่านะคะ ซึ่งตอนนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการแล้ว แล้วก็ทางสำนักงานมวยทำเรื่องขอวีซ่าเพื่อขอมาเรียนมวย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สามารถต่อได้เป็นเวลา หนึ่ง ปีด้วยกันค่ะ เพราะว่ามวยเนี่ยจะต้องเรียนทั้งหมดยี่สิบห้า ชั่วโมงถึงจะครบคอร์ส แล้วก็ได้รับใบรับรองมาตรฐานเดียวกันนะคะ หรือว่าขั้นต่ำก็คือต้องมาเรียนอย่างน้อย หนึ่ง เดือนนั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ทางคณะกรรมการมวยอยากจะขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานของเมืองไทยค่ะ ก็คือการสร้างบรรทัดฐาน National มวยไทย คือให้เป็น standard เดียวกันทั้งเรื่องของผู้ฝึกสอนนักกีฬาผู้ตัดสินค่ายมวยผู้จัดการแข่งขันกีฬามวยต่างๆทุกอย่างจริงๆที่เกี่ยวกับมวยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ ซึ่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยจะต้องนำไปใช้บางชาติอย่างฮ่องกง ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กอาจจะไม่เต็มรูปแบบแต่ก็ครบมาตรฐาน แต่บางประเทศอย่างอังกฤษที่ไปนะวันนี้ เห็นว่ามีค่ายมวยที่ใช้คำว่ายิ่งใหญ่เลยทีเดียวมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ ก็ถือว่าน่าพอใจแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องทำทุกอย่างให้เป็น standard มวยไทยนั่นเองค่ะ ก็สำหรับบรรยากาศการไปเยี่ยมชมมวยไทยค่ายมวยไทยทั้งสี่ค่ายที่อังกฤษนั้นนะคะ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยอมรับว่าแต่ละค่ายค่อนข้างใหญ่ มีมาตรฐานค่ะ มีอุปกรณ์การฝึกซ้อมมวยอย่างครบครัน บางค่ายเปิดเป็นศูนย์ฟิตเนส มีการสอนศิลปะการต่อสู้ชนิดอื่นควบคู่ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยแต่ละค่ายมีสมาชิกมาสมัครเรียนหลักร้อยคนต่อเดือน มีการสอนคลาสมวยไทยทุกวัน ซึ่งชาวอังกฤษค่ะ สนใจมาเรียนกันเยอะจนเต็มทุกคลาสนะคะ ส่วนผู้ที่มาเรียนก็มีครบทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ